อีหยังวะ อยู่ดีๆ รัฐบาลเขมรก็เนรเทศคนเกาหลีออกจากประเทศในทันที จากข้อหาที่ว่าแกล้งทำให้ตัวเองนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ถูกจับไปเรียกค่าไถ่นะครับ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง เขาแค่อยากจะขูดรีดเงินจากครอบครัวที่อยู่เกาหลีซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง หาว่าเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากรแก๊งลักพาตัวเกิดขึ้น โอ้ my god ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคน ได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องที่น้าอ่านตอนแรกเนี่ยน้าถึงกับต้องเอาเท้าขึ้นมาเกาที่หัวแกกๆๆเลยนะครับ ต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับ โดยมันมีข่าวที่เชื่อมโยงกับข่าวที่สื่อเกาหลีได้เคยออกมารายงานข่าว ก่อนหน้านี้ประมาณสัก1อาทิตย์ที่ผ่านมานะ โดยในตอนนั้นเนี่ยสื่อเกาหลีได้มีการลงข่าวเอาไว้ซะใหญ่โตเลยนะครับว่าแคนโบเดียเป็นประเทศที่ไม่ควรจะเอาเท้าไปเหยียบที่แผ่นดินนั้นโดยเด็ดขาด เนื่องจากเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากรเดินกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด วันดีคืนดีนักท่องเที่ยวกำลังเดินเที่ยวๆอยู่เนี่ยก็อาจจะโดนอุ้มไปเรียกค่าไถ่แบบไม่มีเหตุผลได้อะไรโน่นนี่นั่น แล้วก็มีการออกมาประกาศเตือนให้ชาวเกาหลีใต้ทุกๆคนอย่าลิไปเที่ยวที่แคนโบเดียโดยเด็ดขาด ซึ่งสื่อที่รายงานข่าวนี้ก็เป็นสื่ออันดับหนึ่งของเกาหลีใต้อย่าง KBS เลยนะครับ และในตอนนั้นเนี่ยคนเขมรก็ถึงกับช็อกตาตั้งกันไปตามๆกัน เพราะพวกเขาก็ไม่เชื่อว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยจะเป็นประเทศแห่งอาชญากร ก็เลยมีการออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเขมรทำอะไรสักอย่างสิเพื่อที่เป็นการปกป้องหน้าตาของประเทศตัวเองบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะคิดว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่น่าอยู่ ซึ่งสุดท้ายนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเขมรก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวด่วนเลยนะครับว่าสิ่งที่สื่อเกาหลีพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริง แคนโบเดียเป็นประเทศที่น่าอยู่จะตายไอ้เรื่องคดีลักพาตัวอะไรแบบนั้นเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ก่อตั้งประเทศกัมพูชาเลยด้วยซ้ำไม่เคยมีคดีลักพาตัวสักกะคดีเดียว แล้วถ้าหากมีการลักพาตัวเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่คนเขมรแต่ก็น่าจะเป็นคนเกาหลีใต้นั่นแหละที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมายที่นี่ ก็กลับกลายเป็นโบยให้กับทางเกาหลีใต้ไปซะอย่างนั้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเมื่อช่วงวันที่1ที่ผ่านมาทางรัฐบาลของเขมรก็เล่นใหญ่เล่นโตเลยนะครับว่าได้มีการจับหนุ่มชาวเกาหลีใต้คนหนึ่ง ด้วยข้อหาสร้างข่าวปลอมและทำให้หน้าตาของประเทศกัมพูชาเนี่ยมันเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ แล้วก็จะส่งหนุ่มชาวเกาหลีใต้คนนี้กลับประเทศในทันที จะขึ้นแบล็คลิสต์ให้เขาด้วยนะว่าหนุ่มคนนี้ห้ามเดินทางมาเหยียบที่แผ่นดินของเขมรอีกเป็นอันขาด ส่วนสำหรับรายละเอียดที่แคนโบเดียเขาบอกไว้นะครับก็คือไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อของคนเกาหลีใต้คนหนึ่งที่ถูกระบุว่าเป็นคนที่โดนแก๊งลักพาตัวอุ้มไปเรียกค่าไถ่นะครับ ซึ่งพอรัฐบาลเขมรได้ตรวจสอบในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยพบว่าไอ้หนุ่มคนนี้ยังคงอยู่ในกัมพูชาอย่างสุขสบายดีปกติสุข ไม่มีการเรียกค่าไถ่แต่อย่างใด แล้วก็เลยมีการเค้นความจริงจากหนุ่มคนนี้นะครับสรุปได้ว่าก็ไอ้หนุ่มคนนี้เองนี่แหละที่เป็นคนติดต่อไปหาครอบครัวที่เกาหลีใต้นะครับบอกว่าเขาถูกเรียกค่าไถ่ที่กัมพูชาแล้วให้ครอบครัวเกาหลีใต้ที่อยู่เกาหลีเนี่ยส่งเงินมาช่วยเขาหน่อยอะไรโน่นนี่นั่นก็คือสร้างเรื่องขูดรีดเอาเงินจากครอบครัวที่อยู่เกาหลีนั่นแหละมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับเพราะครอบครัวที่อยู่เกาหลีก็ดันไปแจ้งความที่ประเทศเกาหลีแล้วสุดท้ายหน้าตาของกัมพูชามันก็เลยเสื่อมเสีย กลายเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากรแก๊งรีดไถและแก๊งเรียกค่าไถ่ซะอย่างนั้นส่วนสำหรับหลักฐานที่ทางกัมพูชาเขาแจกแจงเอาไว้นะครับคือเขาไปตรวจสอบที่อยู่ที่พักของหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ไปเจอว่าที่อยู่ที่ระบุเอาไว้ในเอกสารกับที่อยู่ปัจจุบันนั้นคนละเรื่องกันเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไม่สามารถบอกอะไรได้สักอย่างว่ามาทำอะไรที่กัมพูชาหนุ่มคนนี้ก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำซึ่งพอซักไปซักมาเนี่ยเขาก็สารภาพด้วยตัวเองนะครับว่าเป็นคนสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองไม่มีใครจับเขาไปเรียกค่าไถ่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเขมรรวมถึงรัฐบาลเขมรก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าในหลังจากนี้ถ้ามันมีข่าวที่ถูกรายงานออกมาจากสื่อต่างประเทศคนเขมรก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปอย่าเพิ่งไปเชื่อว่ามันเป็นข่าวจริงเพราะในความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้สื่อต่างประเทศเนี่ยบางทีก็อาจจะแค่ต้องการโจมตีรัฐบาลกัมพูชาก็แค่นั้นอยากให้คนเขมรนั้นแตกแยกกันทางที่ดีเราควรที่จะรักกันเอาไว้ประมาณนี้โอ้โหก็ปิดท้ายแบบ happy ending กันซะอย่างนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์บางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า คดีลักพาตัวคดีหนึ่งในกัมพูชาเนี่ยสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่หนุ่มเกาหลีคนนี้สร้างเรื่องเอาไว้คนเขมรพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าหนุ่มเกาหลีคนนี้มีพฤติกรรมที่แปลกมากๆปกติจะมีแต่คนเขมรที่เดินทางไปทำงานที่เกาหลีแต่หนุ่มคนนี้ดันเดินทางมาที่เขมรแล้วบอกว่าที่นี่งานดีกว่าที่เกาหลี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสุดท้ายความจริงก็ปรากฏคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวหน้าตามข่าวที่ถูกรายงานออกมาจากสื่อเกาหลีเขาบอกว่ามีคดีลักพาตัวเป็นร้อยๆเป็นพันๆคดีเลยไม่ใช่เหรอ นี่จับได้แค่หนึ่งคดีก็มาบอกว่าข่าวที่สื่อเกาหลีใต้ออกมารายงานข่าวมันเป็นข่าวปลอมแล้วเหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องไล่พวกเขากลับบ้านไปบ้างเพราะตอนนี้คนเกาหลีใต้ก็เริ่มไม่ต้อนรับคนเขมรให้เข้าไปทำงานที่นั่นอีกเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเกาหลีใต้แค่คนเดียวกลับทำให้หน้าตาของประเทศกัมพูชานั้นเสียหายทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณเป็นหนุ่มเกาหลีใต้ที่โชคดีมากๆที่ถูกรัฐบาลของเราจับได้ เพราะยังมีคนเกาหลีใต้อีกเป็นพันๆคนที่ทำงานสีเทาในกัมพูชาและพวกเขายังคงอยู่กันอย่างปกติสุขดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจับคนเกาหลีใต้ออกมาแฉว่าเขานั้นเรียกค่าไถ่ตัวเอง แล้วคดีอื่นๆที่สื่อต่างชาติแฉเราอีกล่ะไม่ว่าจะเป็นสื่ออังกฤษสื่อจากจีนหรือว่าสื่อจากอินเดียทำไมถึงไม่มีการชี้แจงเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้เขาแถลงข่าวขอโทษเราอย่างเป็นทางการแล้วส่งวิดีโอนี้ไปที่ประเทศเกาหลีเพื่อที่ให้ประเทศเกาหลีนั้นแถลงข่าวขอโทษเราบ้างเพราะสื่อเกาหลีใต้นั้นลงข่าวที่ไม่เป็นความจริงและทำให้ประเทศของเรานั้นต้องเสื่อมเสีย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมสื่อเกาหลีใต้ต้องรายงานข่าวแบบนี้ด้วยทั้งๆที่คนของเขาเองนั่นแหละที่มาทำเรื่องแย่ๆที่ประเทศของเรา อยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้หลังจากที่มันถูกแฉขึ้น พวกเขาจะทำข่าวขอโทษเราหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลอินเดีย ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส อังกฤษ สวีเดน จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ทุกๆประเทศที่กล่าวมาบอกว่าพลเมืองของเขาถูกหลอกที่กัมพูชาไปเป็นร้อยไปเป็นพันคน แต่ดูสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาทำสิ จับคนเกาหลีแค่คนหนึ่งส่งกลับประเทศ แล้วบอกว่าเขาแต่งเรื่องขึ้นมาให้ตัวเองนั้นโดนเรียกค่าไถ่เฮ้อ คนใหญ่คนโตของเขมรเนี่ยไม่มีวิธีอื่นที่จะแก้ไขให้เรื่องนี้มันดีขึ้นมากกว่านี้ได้แล้วเหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผมค่อนข้างสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่จับหนุ่มคนนี้ลงโทษในประเทศกัมพูชาทำไมเราต้องเนรเทศเขาออกจากประเทศด้วยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปจะเชื่อข่าวไหนดี สรุปจะเชื่อสื่อต่างประเทศหลายๆสื่อที่รายงานข่าวว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีแต่แก๊งอาชญากร หรือจะเชื่อรัฐบาลของเราที่จับผู้ร้ายได้หนึ่งคนและบอกว่าเขาเรียกค่าไถ่ตัวเอง ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรในตอนนี้ก็กำลังเดือดเลยนะครับบางส่วนก็คิดว่ามันเป็นการโจมตีของสื่อต่างประเทศเพื่อที่จะทำให้กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีใครอยากจะมาเหยียบนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มจะสงสัยกันแล้วนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีๆสื่อต่างประเทศอยู่ดีๆหลายๆประเทศด้วยนะถึงได้มีการลงข่าวเอาไว้เหมือนๆกันนะครับ นี่ก็แสดงว่าเริ่มมีคนฉลาดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีเอ๊ะสงสัยกันบ้างแหละว่าทำไมอยู่ดีสื่อต่างประเทศเขาถึงได้รายงานข่าวเอาไว้เหมือนกันเดะๆก็เลิกเชื่อสื่อภายในประเทศบ้างก็น่าจะดีนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ